กระเป๋าสะพายรุ่น Hoshi นะคะ รุ่นนี้นะคะออกแบบมาโชว์หนังนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เป็นหนังวัวนุ่มมากๆเลยค่ะ ที่ด้านบนเปิดปิดด้วยซิปนะคะ ที่ด้านในมีช่องผ้าหนึ่งช่องและมีช่องซิปเล็กอีกหนึ่งช่องนะคะ ในช่องซิปเล็กลูกค้าจะใส่เป็นพาสปอร์ตหรือของสำคัญเวลาออกเดินทางก็ได้ค่ะ ส่วนในช่องผ้านี้ลูกค้าสามารถใส่มือถือได้นะคะ กระเป๋ารุ่นนี้นะคะ ขนาดกระเป๋าค่อนข้างกว้างนะคะ ด้านในนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะเลยค่ะ สามารถใส่ iPad ขนาดใหญ่ สิบ นิ้วได้นะคะ ใส่ Pocket Book ได้สบายๆนะคะ ใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาว หรือร่มพก หรือว่าจะใส่เป็นกล่องแว่นตาขนาดใหญ่ก็ยังได้ค่ะ ที่ด้านบนปิดด้วยซิปนะคะ ทำให้ไม่ต้องกลัวว่าของจะหล่นหายเลย ที่ด้านหลังสามารถใส่ของได้อีกนะคะ อันนี้ใส่เป็นที่คล้องบัตรพนักงานให้ดูนะคะ และหูหิ้วของรุ่นนี้นะคะ เป็นแบบขึ้นไหล่ได้นะคะ นุ่มสามารถกดลงหรือว่าจะพับไปทางไหนก็ได้ค่ะ มาพร้อมกับสายสะพายยาวนะคะ ซึ่งสามารถปรับได้ตามความต้องการเลยค่ะ ลูกค้าจะสะพายเป็นเส้นเดียวแบบนี้ หรือว่าจะสะพาย crossbody ก็ได้เลยนะคะ